ก็ขออวยพรให้ พี่น้องที่มาชมโอท็อปต้องมนต์เจียงไปวันนี้ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเดินทางใกล้ไกลก็ให้ปลอดภัย
ไม่ใช่
อีซีสิทธิโล โอกระนาทางเน อีซีสิทธิโล โอกระนาทาง ครูอาจารย์ยัง จงมาประสิทธิแม่ ครูอาจารย์ยัง จงมาประสิทธิแม่เนย เจิดเจิดมาเยอะขวัญเอ้ย ขวัญพี่น้อง อ่าที่เดินทางมาใกล้ๆออยตรีเจตรีจุมมาจากบัวเชษต่างจังหวัด
จากจอมพระ
จากจอมพระ
จังหวัดสุรินทร์
จากจังหวัดสุรินทร์ของเรานี่แหละ
กาฬสินธุ์ก็มานะนี่กาฬสินธุ์
เจ็บ เจ็บเจ็บ
กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์ก็มา
ครับเป็นครับสรุปสรุป ต้องมนนาเจียงไปโอยินดีว่าต้อนรับ ไม่ว่า จะเป็นนักศึกษาได้มาวันนี้ พี่น้องบ้านช่างปีโอว่ายินดี ว่าต้อนรับ องค์ลูกหลานปู่ประสาทตาไป ยินดี ว่าต้อนรับ ในการ สนับสนุนโอโอท็อปนวัดวิธี ขอบคุณ พี่น้องได้มาร่วมมือในวันนี้ ทีมงานว่าช่างปีโอยินดี ว่าต้อนรับเนื้อ
โอ
ขอขอบคุณนะช่างปีต้อนรับเนื้อพี่น้องที่มา
้ เชิบเชิบ
ได้แดนเซอร์คนหนึ่งแล้วเชิญแดนเซอร์เชิญ
เดี๋ยวถามก่อน เป๊กแล้วยัง
ยังเลย
ยังเลยครับกำลังหาเป๊กอยู่
ให้มันให้มันคึกครื้นกว่านี้ได้ไหม
ถ้าได้ อ่าคือคืนวันนี้บอก
เออแล้วจะให้เป๊ก
อ๋อครับครับเออจับ
ดูท่าทางแล้วยังไม่ได้เป๊ก
โอเคงั้นอาจารย์เอาจังหวัดที่สามจังหวัดที่สาม
เออจังหวัดที่สามจังหวัดที่สามจับเป๊กได้มาเร็ว เออเอออ่ะเพราะดูแล้ว
จังหวัดที่สามจังหวัดที่สามอาจารย์ เป็นจองใดนอกจากจองใดแล้วก็เริ่มเริ่มเสร็จแล้วต่อไปจังหวัด